เป็นประมาณอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลางเนี่ยเขาก็เวลาเขาแกะพระเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกมาเป็นส่วนๆแล้วก็มาต่อกัน
อ่า
ครับ พุทธศิลป์อันเนี้ยเป็นเครื่องตะขาบเนี่ยน่าจะรัชสุโขทัย นี่ เขารูปหินทรายอ่ะดูง่ายครับก็ดูจากลายพระศก เพราะว่าลายพระศกมันจะเป็นตุ่มๆๆเล็กๆเพราะว่าการแกะเนี่ยพระสมัยใหม่เนี่ย ลายพระศกจะเป็นแบบเป็นหนามทุเรียนเป็นหนามขนุนแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบตุ่มๆเล็ก
ครับ อ่า
ๆเวลาเขาแกะสลักอะเขาก็เรียกเขาว่าเขาจะใช้การโกลนหินมาก่อนแล้วก็ใช้กระดาษทรายใช้ไม้ใช้อะไรขัดขัดขัดขึ้นรูปมา
เมื่อก่อนไม่มีกระดาษทรายพี่
ฮะ
เมื่อก่อนไม่มี
เขาใช้ไอ้นี้ เขาจะเอาปูนอะเอาปูนน้ำอ้อย
อ่าฮะ
อะไรที่มันเหนียวๆอะเอามารวมกัน
อ่า
แล้วเขาก็จะ เอามาทำเป็นเอามาขัด
อ๋อเหมือนแบบทำให้เหมือนเป็นกระดาษทราย
และอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราไปที่วัดที่ไหนเนี่ย ถามว่าเห็นเนี่ยปูนมาเห็นปูนดำๆได้ไหม
ครับ
สมัยก่อนมันเราเอาปูนฉาบมาจากไหนรู้ไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นฐานนี่ไหมเนี่ยก็มีปูนเนี่ยปูนฉาบเนี่ย รู้ว่าเขาทำยังไง
อ่า ครับ
เขาไปขนหินปูนมา ถ้าไปที่วัดแต่ทีเนี้ยพี่ว่าที่วัดเนี่ยมันก็ต้องมีถ้าเราดูดีๆนะเขาจะเอาหินเนี่ยมาเผาไฟให้สุก เสร็จแล้วเขาก็เอาน้ำสาดให้มันแตกออกแล้วเขาเอาไปตำเสร็จเขาก็จะผสม หนังควายต้มไปเอาเป็นกาว
อ่า
น้ำผึ้งยางต่างๆแล้วก็พวกเศษเปลือกหอยเพราะงั้นเวลาเราดูหินเห็นไหมมันจะมือเห็นมันพวกเปลือกหอยเป็นอะไรเงี้ยนี่เขาใช้การตำมันไม่ละเอียด ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ก่ออิฐสอปูน
อ๋อ
ก็คือมีอิฐแล้วก็มีปูนเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกก่ออิฐสอปูน
อ้าวแล้วมาเขียนชื่อแนนซี่ติดไว้ตรงนี้เดี๋ยวมีรูปหัวใจด้วย
ไม่มีไม่มีไม่มี
แนนซี่หัวใจไก่เฮ้ยโรแมนติกใช่ไหมเลย
ไม่มีไม่มี
เราจะรักกันจนวันตาย